สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel สดชื่นสดใสนะครับกับ เช้าวันนี้นะฮะ อยากให้ทุกๆคนนะครับ รับฟังความรู้สึกของ ศิลปิน นกพงศกร นะครับ ล่าสุดก็ แต่งตัวเป็นสาวเป็นผู้หญิงสวยงามเลยนะครับ เป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิงก็สวย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ แต่งตัวอย่างไรก็ดูดีไปหมดนะครับ เป็นนักแสดงนะรับบทบาทไหนก็ต้องรับให้ได้นะครับ ศิลปะของการแต่งตัวนะมันก็คือเรื่องของ ศิลปะ นะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ นกพงศกรเนี่ยเขาแต่งหญิงแล้วเขาหน้าหวานนะครับ อ่ะเรามามองเรื่องของความรู้สึก ส่วนตัวของนกพงศกรบ้างนะครับ ตัวบอสนกพงศกรเนี่ยเขาก็กล่าวนะว่าความรู้สึกของครู หัวหน้าหรือผู้ให้ หรือคนเคยสอนไม่ได้อยากได้เงินจากลูกศิษย์ จำไว้นะครับ คือไม่ได้อยากได้เงินจากลูกศิษย์หรืออยากได้ทองจากใคร หวังเล็กๆ แค่อยากได้รอยยิ้มและความกตัญญูกตเวทีแค่นั้น อันนี้แอดดิวเห็นด้วยนะ เพราะว่าเหมือนเราปั้นคนคนหนึ่งอ่ะ ตัวเราเนี่ยจะปั้นใครเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเราต้องมั่นคงและแข็งแรงก่อน เหมือนฐานรากที่มั่นคงนะครับ พอเราเริ่มแข็งแรงนะ สิ่งที่อยากได้ก็คือไม่ใช่เงินแล้ว แต่มันเป็นความกตัญญูกตเวทีของ คนที่เราปลุกปั้น หรือคนที่ เราสร้างขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่อยู่ในองค์กร หรือน้องอ๊ะอายก็ได้นะครับ ที่รักพ่อของเขาอย่างสุดหัวใจนะ สิ่งที่นกพงศกรต้องการก็คือความรัก แล้วก็ความกตัญญูต่อเขานะ ตอนเมายังเข้าหาได้ ไม่อายนะครับ แม้ต้องกดโทรศัพท์หา ไม่อายแม้หัวหน้าจะเป็นยังไงนะ จะดีไม่ดีจะมีงานหรือไม่มีงาน หรือแม้ต้องเปิดประตูเข้ามาเอง ฉันก็ยอมขอแค่ได้อยู่ ดังนั้นตอนจะกลับก็อย่าลืม มันคือความรู้สึกเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่มากในใจผู้ให้ ทำเถอะ มันจะเจริญรุ่งเรือง ไม่มีหลอกความรู้สึก ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ เพราะมันเพิ่งเริ่ม ความจริงมันอยู่ต้นเรื่อง ลองย้อนกลับไปต้นเรื่องหรือตอนเมา บ่ได้แสะไผความคิดฉันเองจริงๆ อย่าโยงไผโยงเป็นหมานะ อย่าไปโยงกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าวงการเนี้ยถ้าอยู่เป็นทำตัวดีจะอยู่ได้เด่นและอยู่ได้นาน ความกตัญญูไปลามาไหว้คือสิ่งที่ทุกคนควรมีติดตัว ตรงนี้แอดดิวจะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะไม่ว่าเราจะอยู่วงการไหนก็แล้วแต่นะครับ ความกตัญญูไปลามาไหว้นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราชีวิตเจริญ คำว่าชีวิตเจริญเนี่ยมันอยู่ที่คนคนนั้นจะประพฤติตนกับเราอย่างไร เราให้ข้าวให้น้ำกิน เรามีความรัก มีความเอ็นดูให้กับเขา เป็นครูสอนเขานะครับ แล้วก็ให้โอกาสเขา แต่ถึงเวลาจะไปจะมาหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอให้นึกถึงแล้วก็รำลึกเสมอ และ รู้จักบุญคุณคน แค่นั้นเองนะครับ เหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ หรือผู้ให้เนี่ยเขาจะรู้สึกดีมากๆ ดีกว่าจะหายไปนะ บางท่านเนี่ยขนของหนีไปเลยนะครับ หายตัวไปเลยเขาเรียกว่า ไม่สำนึกบุญคุณ คนพวกนี้ทำอะไรก็ไม่เจริญนะครับ นี่ก็เลยอยากจะเอามาฝากบอกไว้นะ ว่า ไม่ว่าจะวงการไหนก็แล้วแต่นะครับ บอกเลยว่ามันมีหลายคน หลายแบบนะครับ เราต้องรับมือกับมันให้ได้นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบอสนกพงศกรละกัน เพราะว่าเขาต้องเจอ กับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตในองค์กรของหมอลำเสียงวิหคนะครับ คนหลาก หลายร้อยพันแม่หลายรูปแบบนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามาจะเป็นยังไงนะ รับคนเข้ามาทุกคนก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความสามารถ พิสูจน์ฝีมือ พิสูจน์การแสดง พิสูจน์ทักษะและทัศนคติที่ดีนะครับ นะทำยังไงให้ผู้ใหญ่ยอมรับทำยังไงให้ทุกคนรักและเอ็นดู นะครับมือยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ยกมือไหว้คนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นผู้อาวุโสมากกว่า มือมีไว้ทำไมครับ ก็ต้องไหว้ถูกไหมฮะ นะครับ บางคนไม่ไหว้มือแข็งก็มีนะ มือแข็งปากหนัก ไม่รู้จักพูด ไม่รู้จักถาม ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่บางคนเนี่ย ถามอยากรู้ถามถามจนเขารำคาญ จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่รำคาญหรอก อยากรู้ถามเลย เขาชอบ นะครับ ยิ่งเป็น สมมติเอาตัวแอดดิวเป็นบรรทัดฐานละกันนะครับ ถ้าแอดเป็นนกพงศกรเนี่ย มีเด็กคนหนึ่งมาถามแอดอยากรู้เรื่องนี้เรื่องนั้น นะอยากรู้เรื่องอื่นๆ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องวงการหมอลำอยากรู้ว่าเขาทำอย่างไร อยากรู้ว่าต้องใช้เทคนิคอย่างไร เข้ามาถามครับ ไม่มีใครว่าเลยแอดดิวก็ไม่โกรธครับ ถ้าแอดเป็นนกพงศกรนะแอดไม่โกรธเลยแอด ชอบเด็กคนนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ ชอบน้องคนนี้ซะด้วยซ้ำนะ แล้วมันหายากมากกับเด็กสมัยใหม่นะ ที่แบบจะกล้าถามกล้าอะไรแบบนี้นะครับนะ เพราะว่าบางคนขี้อาย บางคนไม่รู้ว่ากลัวจะถามไปแล้วโดนด่าหรือเปล่า หรือบางคนแบบประมาณว่าโลกส่วนตัวสูง หรือบางคนหนักกว่านั้นคือน้ำเต็มแก้วก็มี คือฉันมั่นใจมากเพราะเด็กสมัยใหม่เป็นคนที่มั่นใจมาก อันนี้คือต้องละความอีโก้ออกไป ตัดความอีโก้ออกไป เอาความมั่นใจออกไป แล้วเราเรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์มากกว่า เขาถึงบอกไงครับว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ อย่าใช้คำว่าไม่แคร์ครับ ต้องแคร์บ้าง ต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องยกมือไหว้ ต้องกตัญญู ต้องรู้จักไปลามาไหว้เนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญเหมือนที่นกพงศกรเขาบอกมาเลยนะ ที่เขาบอกว่าความรู้สึกของกูหัวหน้าเนี่ยคือผู้ให้เขาไม่ได้อยากได้เงินเลย แม้สักแต่นิดเดียว แต่เขาต้องการแค่ความหวังเล็กๆ คืออยากได้รอยยิ้มและความกตัญญูกตเวทีแค่นั้นเองครับ วันนี้ก็เอามาฝากมิตรแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ